เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะฮะกลับมาเจอกับผมกรเพชรยนต์อีกแล้วนะครับผมและก็อย่างเช่นเคยครับวันนี้ผมก็อยู่กับรถเข้าใหม่ของเรานะฮะอีกหนึ่งคันเลยนะครับสำหรับตัว Mitsubishi Triton นะครับตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ จี แอล เอส นะครับตัว Limited Plus นะครับผมเป็นรุ่นท็อปเลยนะครับออปชันนี้ก็ จัดหนักจัดเต็มนะครับภายนอกภายในก็ให้มาต้องบอกว่าพร้อมใช้งานเลยนะครับทุกจุดเลยนะครับผมคันนี้ก็นะครับเป็นตัวโฉมปี สองพันสิบแปด นะครับมาพร้อมกับเลขไมล์เนี่ยเพียงแค่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเท่านั้นเอง นะครับผมตัวนี้เป็นตัวสีดำเมทัลลิกนะครับผมก็ต้องบอกว่าใครกำลังมองหานะครับตัว Mitsubishi Triton อยู่นะครับผมนี่เรามีเข้ามาแล้วนะครับผมก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเราได้มานะครับค่อนข้างน้อยนะครับผมเมื่อก่อนนี้มีแค่คันเดียวเองนะครับเป็นตัวสีขาวโฉมปี ยี่สิบเอ็ด นะครับแต่ว่าอันนี้นะครับเผื่อใครต้องการนะครับตัวนะฮะไททันราคาไม่แรงนะครับก็มีนะครับโฉมปี สิบแปด นะครับคันนี้เลยนะครับราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมก่อนที่จะเริ่มรีวิวนะฮะผมก็จะพาคุณลูกค้านะครับมาดูตัวอ่ารายละเอียดของตัวรถกันก่อนเลยนะครับนะฮะราคาตั้งขาย ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมตัว Mitsubishi Mitsubishi Triton นะครับ สองจุดสี่ จี แอล เอส นะครับตัวนี้เป็นตัว Limited Plus นะครับผมโฉมปี สิบแปด สีดำนะฮะเลขไมล์นะครับนี่เลยที่ผมแจ้งไปนะครับ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลนะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมฮะแล้วก็ในตัวโฉมนี้นะครับก็ต้องบอกอย่างผมแจ้งไปเลยนะครับต้องบอกว่าออปชั่นเนี่ยให้มาจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมีให้เรียบร้อยนะครับพร้อมไฟ daytime นะฮะไฟเลี้ยวนะครับในโคมเดียวกันเลยนะครับผมพร้อมไฟตัดหมอกนะฮะนี่ ไฟตัดหมอกก็มีติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับกระจังหน้านะครับเป็นโครเมียมนะฮะอ่าเป็นโครเมียมนะครับส่วนโลโก้ก็เป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นตะแกรงแบบนี้เลยนะครับผมด้านล่างนะฮะก็จะเป็นรังผึ้งแบบปกติไม่มีอะไรนะครับสีดำด้านนะครับพร้อมกับตะแกรงนะครับด้านในนะครับเพื่อความสวยงามนะครับผมคันนี้ทะเบียน ห้ากไก่สอเสือนะฮะเจ็ดเก้าแปดอ่าโทษทีฮะเจ็ดสองแปดเก้ากรุงเทพนะครับผมเนี่ยตัวด้านล่างของตัวกันชนหน้าก็มีตัวคิ้วที่เป็นสีบรอนซ์เงินมาให้ด้วยนะอ่าพร้อมกับตัวคิ้วที่เป็นไฟตัดหมอกเนี่ยเห็นไหม คิ้วสีเดียวกันเลยนะครับกับด้านล่างนะฮะอ่าก็ตัดกับตัวสีดำนะครับดูกลมกลืนสวยงามนะครับผมมาดูกันตัวล้อแม็กกันบ้างดีกว่านะฮะ ตัวนี้แม็กเดิมนะฮะจากโรงงานเลยนะครับเป็นแม็กสีบรอนซ์เงินนะครับมีโลโก้มิตซูมิตซูบิชิเนี่ยตรงกลางเลยนะครับผมคันนี้ก็ต้องบอกว่าได้เป็นแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับผมแม็กเดิมๆนะครับออปชั่นเดิมๆจากโรงงานนะครับผมแล้วก็ในตัวของอ่าช่วงล่างต่างๆเดี๋ยวให้ดูเนี่ยโช้คเชิร์กก็ยังดูแบบกริบกับอยู่เลยนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่ารถคันนี้ก็ยังสวยเดิมอยู่นะครับไม่เคยมีการชนหนักนะครับผมคันนี้นะครับไม่เคยมีจมน้ำไม่เคยมีล้อแมวนะกริบๆเลยนะครับมาดูรถจริงได้เลยทุกวันนะครับอยู่ที่ครับมีนบุรีนะครับซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับผมมาต่อกันเลยนะฮะ ตัวสูงนะครับก็แน่อยู่แล้วว่าต้องมีบันไดข้างมาให้นะครับเพราะนี้เป็นตัวสี่ประตูยกสูงนะครับบันไดข้างมีให้เรียบร้อยนะครับกระจกหูช้างนะครับนี่เลยพร้อมไฟเลี้ยวนะครับเป็นโครเมียมนะครับอ่าเมามือจับก็เป็นโครเมียมด้วยนะครับพร้อมกับตัว smart keyless นะฮะแตะตรงปุ่มนี้เลยนะครับกดเปิดปิดรถได้โดยไม่ต้องกดที่รีโมทนะฮะเพียงแค่พกติดตัวไว้แค่นั้นเองนะครับพร้อมเบ้ารองมือจับโครเมียม นะครับผมอ่าออปชั่นก็จะเต็มเลยเห็นไหมฮะข้างนอกก็ความสะดวกสบายครบถ้วนแต่ว่าด้านหลังไม่มีนะแต่ว่าไอตัว smart keyless เนี่ยนะครับเขาจะมีคู่หน้านะครับซ้ายขวาเลยทั้งฝั่งคนขับและคนนั่งนะครับผมเนี่ยพร้อมกับตัว immobilizer นะครับผมหรือว่าระบบนี่ป้องกันโจรกรรมนะฮะอ่าเป็นตัวแจ้งเตือนนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับอ่ามาต่อกันเลยนะครับนี่ซุ้มล้อนะครับซุ้มล้อมีมาให้สีเดียวกับตัวรถนะครับทั้งหน้าหลังเลยนะครับเป็นซุ้มล้อนะฮะยาวลงมาข้างล่างเลยนะครับด้านหลังตัวกันชนอ่ากันชนท้ายนะบันไดหรือว่าบันไดท้ายก็ได้นะเรียกเหมือนกันก็ได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับออกแบบมาให้มันตัดกับตัวโทนของสีดำนะครับผมแล้วก็ในตัวโลโก้นะครับก็แปะอยู่ตรงนี้เลยนะครับพร้อมกล้องมองหลังนะฮะตัวเบ้าดึงกระบะท้ายเป็นโครเมียมนะครับเดี๋ยวเปิดดูเลยดีกว่านะฮะอ่า ตัวนี้เป็น liner แท้นะครับจากมิตซูบิชิเลยนะครับ liner แท้โรงงานเลยนะครับผมต้องบอกว่าออกไปพร้อมใช้งานนะครับคันนี้เนี่ยพร้อมวิ่งเลยนะครับรอแค่คุณลูกค้านะครับมันจับมันจองเป็นเจ้าของแค่นั้นเองนะครับอ่าเรื่องของเหลวต่างๆเราดูแลให้อยู่แล้วนะครับผมมาดูข้างในกันบ้างดีกว่านะฮะ นี่เลยครับภายในก็ต้องบอกว่าทำมาแล้วดูค่อนข้างจะสวยงามนะครับตัวแผงอ่าแผงประตูแผงคอนโซลของเขานะครับก็จะตกแต่งเป็นตัวโทนสีเทานะครับเพื่อไม่ให้มันดูมืดจนเกินไปนะครับถ้าเกิดเป็นสีดำหมดเนี่ยมันก็จะดูทึบๆนะอ่านะครับตัวแผงประตูก็ไม่มีอะไรนะครับตัวปรับกระจกปกตินะครับผมส่วนตัวปรับกระจกมองข้างเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับผมอ่าเป็นปรับไฟฟ้านะครับพับเก็บไฟฟ้านะครับตรงนี้เลยนะครับพร้อมกับ Push Start นะฮะรุ่นนี้เป็น Smart Key นะครับมี Push Start นะครับไม่ได้ไม่ต้องใช้กุญแจมานั่งบิดแล้วนะครับผมอ่าส่วนเบาะนะครับรุ่นนี้ยังไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะครับยังเป็นเบาะปกติอยู่นะครับเป็นเบาะปกติอยู่นะครับผมในส่วนของตัวเบาะหนังของเขาก็เป็นเบาะระบายอากาศด้วยนะนี่เป็นตุ่มๆแบบนี้นะครับช่วยลดการอับชื้นได้เลยนะฮะอ่านี่ก็มีตัว อ่าตะเข็บต่างๆเห็นไหมฮะให้ดูด้วยครับว่ามันยังดูกริบกับอยู่เลยนะครับผมอ่าให้พาดูกันแบบนี้เลยส่วนภายในนะครับขึ้นมาดูกันเลยดีกว่านี่ นะครับหน้าปัดก็ออกแบบเป็นโทนแบบอ่าสปอร์ตนิดหน่อยนะครับผมมีคาร์บอนนะครับแซมๆนะฮะพร้อมหน้าจอแสดงผลตรงกลางนะครับ รุ่นนี้เป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะฮะอ่าเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดก็ตรงนี้ที่เดียวจบเลยนะครับผมอ่ารับสายวางสายนะครับสั่งการด้วยเสียงก็ได้นะครับแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ารองรับภาษาไทยไหมนะครับต้องลองเล่นดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ผมเดาเลยนะร้อยทั้งร้อยเนี่ยครับถ้าเป็นรถโฉมปีสิบแปดเนี่ยนะครับไม่ค่อยจะมีรองรับภาษาไทยเท่าไหร่นะอ่าแต่ก็ไม่แน่นะครับอันนี้ก่อนเพชรยนต์ยังไม่กล้าให้คำตอบแล้วกันเนาะอ่าเดี๋ยวมาให้คำตอบในคอมเมนต์อีกทีแล้วกันนะครับผมโอเคในส่วนของตัวหน้าจอนะครับรุ่นนี้เป็นหน้าจอคอมกล้องมองหลังนะครับผมอ่าหน้าจอคอมกล้องมองหลังเลยนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับเป็นหน้าจอมัลติมีเดียนะครับในส่วนแอร์รุ่นนี้เป็นแอร์อัตโนมัติแล้วนะครับหรือว่าแอร์ออโต้นั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็ในส่วนของด้านล่างเนี่ยก็เป็นแผงปกติไม่มีอะไรมากนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี นะเนี่ยดึงออกมาเลยนี่ก็จะเป็นช่องแบบนี้นะครับที่จุดบุหรี่ก็มีแบบนี้เลยเขาจะมีช่องอันนี้มาให้นะเป็นตัวจุกหลอกนะฮะ อ่า ตัวเกียร์นะครับรุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดาแบบหก speed นะครับเกียร์ถอยอยู่ตำแหน่งซ้ายสุด นี่เลยนะครับขึ้นบน นะครับผมแบบนี้เลยแล้วก็ ตรงกลางก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นที่วางแก้วอะไรปกตินะครับผม อ่าก็ต้องบอกว่าสวยงามนะภายในนะครับคันนี้นะไฟหน้ารุ่นนี้เป็นออโต้ไหมนะครับอ่าไม่ใช่ออโต้นะต้องเปิดปิดเองนะครับ แต่ไฟตัดหมอกก็มีมาให้อยู่ในเอ่อก้านเดียวกันเลยนะครับปึ๊บปึ๊บตรงนี้เลยนะครับผมโอเคหลักก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Mitsubishi นะฮะตัว Triton นะครับตัว สองจุดสี่ นะครับ จี แอล เอส นะครับ Limited Plus นะครับสีดำนะครับราคาตั้งขาย ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหากสนใจคันนี้นะครับผมยังไม่มีใครจองนะยังว่างอยู่นะครับ ติดต่อผมได้เลยนะครับที่เบอร์โทรนะครับผม ศูนย์ แปด สาม นะครับผม แปด สอง สี่ นะครับ หกห้าหกเก้า นะครับ ตามที่แปะไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับผมเบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะครับ หรือว่าจะ add ไลน์ผมผ่านลิงก์ที่ผมเอาไว้ให้ description ก็ได้นะครับผมแล้วก็ลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจคันนี้ก็ติดต่อได้ทุกวันนะครับ ไม่ต้องเกรงใจเลยนะครับ ยินดีบริการลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผมแล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับ ก็ฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ให้กรเพชรยนต์ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของผมนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆนะครับเผื่ออาจจะมีรถที่รุ่นที่คุณลูกค้าเนี่ยสนใจอยู่ก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาคุณลูกค้าไปก่อนนะครับ แล้วโอกาสหน้านะครับ ผมจะกลับมาในรถรุ่นไหนอีกนะครับ ผมขอติดตามไว้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ